สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันเกิดครบรอบ 34 ปีนะคะทุกคน ปองตื่นมาขณะนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 7 โมงครึ่งนะคะ แล้วปองก็ได้รับข้อความจาก YouTube ว่ายินดีด้วยเราอนุมัติคุณสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว เย้ Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me ซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับปองกับการเริ่มเช้าวันใหม่ในวันเกิดครบรอบ 34 ปี เย้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทั้ง 1,038 ท่านนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่มา support ปองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักปองน้อยๆ แต่รักปองนานๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ ทุกคนอาจจะตกใจว่าทำไมปองมาแบบนี้พอดีปองกำลังจะมาร์กหน้าค่ะ ทีนี้ระหว่างรอมาร์กหน้าปองก็เลยเปิดเข้าไปในYouTube Dashboard หลังบ้านนะคะ ปองก็เห็นข้อความนี้เลยค่ะ ปองก็เลยมาทำคลิปในแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอย่าตกใจนะคะ Yes ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ปองก็ไม่รู้ว่าจะมีคำไหนมาพูดปองก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดได้มากกว่านี้นะคะว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะดีใจจนพูดผิดพูดถูกและปองก็ขออวยพรให้คนที่เกิดวันที่ 21 เมษายนหรือที่ให้ทุกคนมีความสุข happy happy เหมือนปองนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ปองขอบคุณทุกคนจริงๆเลยค่ะนี่ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์หรือว่ายูทูบเบอร์คนนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะปองดีใจมากเลยค่ะ บ๊ายบายไปแล้วมาบอกแค่นี้ค่ะ Happy birthday to me Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you and me Yay!